ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์ บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยในฐานะรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ในวันนี้ในเรื่องของกฎหมายพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยความจริงบ้านเราเนี่ยก็ร่างมาหลายหลายฉบับแล้ว แต่มันก็แก้ไม่ได้สักที นะครับ ทำให้การศึกษาของเราไม่ล้าหลังมากทีเดียว การประชุมที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์น่ะประเทศไทยการศึกษาล้าหลังมาก ที่นี่สิงคโปร์เป็นที่หนึ่ง ทั่วโลกสแกนดิเนเวียนสิงคโปร์ของเราล้าหลังที่สุดครับ ที่ล้าหลังเนี่ย ผมคิดว่าคงเกี่ยวกับการบริหารจัดการซะมากกว่า นะครับ งบประมาณเราก็สูงนะครับ เมื่อกี้ท่านนายแพทย์กิติศักดิ์ท่านได้กล่าวว่าเรางบประมาณเป็นที่สองของโลกเลยสูงมากทีเดียว แต่ทำไมล่ะครับ มันถึงไม่ได้ผลสักทีครับผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า อุดมการณ์หรือความคิดเนี่ยมันผิดไป สำหรับที่เราจะแก้ไขปัญหานะครับที่จะให้เด็กของเรามีความฉลาดเฉลียวเท่ากับทั่วโลกเขาเนี่ยผมว่าอุดมการณ์เราต้อง หัวใจอยู่ที่เด็กครับ ไม่ได้อยู่ที่ กระทรวงไม่ได้อยู่ที่นั่งในห้องเย็นอยู่ที่เด็กครับ ผมขอกราบเรียนว่าจะนำของจริงมากล่าวให้ ท่านประธานได้ทราบนะครับ งบประมาณของประเทศเนี่ยกระทรวงศึกษานะครับปี 2563 เนี่ย เป็นจำนวนเงิน 368,660.344 แสนล้านบาทนะครับ ครับท่านประธานเราจะมีจำนวนนักเรียนเนี่ยในปี 2562 เนี่ย10 ล้าน 1 10 ล้าน 1,980,000 คนครับ เป็นข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารนะครับของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 4 กันยายน เฉลี่ยอย่างนี้ครับท่านประธานครับถ้าเราเอางบประมาณ 368,660 ล้านบาทเนี่ยมาหารด้วย 10981.201 เนี่ยนะครับ จะได้ นักเรียนเขาจะได้ 33,578 บาทต่อปีนะครับ เท่าที่ผ่านมาท่านประธาน เงินอุดหนุน ของกระทรวงจะทำยังไงค่าจัดการเรียนการสอนรายหัว 3,978 บาทค่าหนังสือเรียน 1,033 ค่าอุปกรณ์การเรียน 386 ค่าเครื่องแบบเรียน 502 ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 730 แบบรวม 6,576 บาทเฉลี่ยนะครับคือหมายว่าเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงอาชีวะนะครับไม่พูดถึงอุดมศึกษา ตัวเลขที่ขาดหายไปแค่ไหนครับ เราเอา 33,578 ต่อหัวลบ 1,576 บาท.21 จะเหลือ 26,994 ตีซะว่า 27,000 บาทครับนั่นหมายความว่าอย่างไร เด็กนักเรียนของเรา ควรจะได้ปีละ 27,000 บาทต่อคนต่อปี เงินไปไหนครับ ไม่ได้มีใครโกงครับ แต่มันมาอยู่ข้างบนอยู่ที่ผู้บริหารมันไม่ได้อยู่ที่เด็ก ท่านประธานที่เคารพแล้วเราทำยังไง เงินต้องไปสู่เด็กสิครับ เราต้องให้อุดมการณ์ว่าหัวใจอยู่ที่เด็กแล้วนี่ เงินต้องไปอยู่ที่เด็กครับ สมมติว่าบ้านผมมีโรงเรียนหนึ่ง 5,000 คน คนละ 27,000 เนี่ยโรงเรียนนี้จะต้องได้เงินไป285 ล้านครับ ก็ไปบริหารสิครับ บริหารอย่างไรครับให้เป็นนิติบุคคลหรือผ่านทางจังหวัดแต่ว่ามีกฎหมายที่รัดกุมนะครับโกงไม่ได้เอาโกงเอาเรื่องกันรุนแรงเลยครับ ทำงานเต็มที่ทุกแห่งทั่วประเทศได้เงินอย่างนี้ ท่านประธานที่เคารพเงินเหล่านี้แหละให้เด็กมันหัวละ 2,000 ก็ได้ ต่อเดือนเอาไปซื้อเลยอาหารการกิน ไปซื้อหนังสือหนังหาไม่ต้องไปให้ครูสภาซื้อไม่ต้องให้เขามาซื้อเสื้อผ้าไม่ให้ใครเขามาซื้อนมซื้อเองได้ทำไม่ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้อีกด้วย เงินมากมายไปทำอะไรอีกผู้บริหารโรงเรียนครับตั้งไว้เลยครับ ตั้งไว้โรงเรียนเป็นนิติบุคคลหรือผ่านส่วนตรงแล้วผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยท่านประธาน เดิมเป็นข้าราชการจะ 60,000 บาทผู้อำนวยการให้ไปเลยครับ 120,000 120,000นะครับ บริหารไปเลย ให้ทุนเต็มที่ท่านจะไปดูงานที่นิวซี ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่สแกนดิเนเวียที่สิงคโปร์ไปดูเลย ทำให้ได้ตามแนวนโยบายของกระทรวงวางแผนไปว่าเด็กจะต้องรู้แก้ไขปัญหาเป็นต้องฉลาดปราดเปรื่องทำงานได้ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับ เป็นเรื่องซึ่งทำได้ แล้วเราวัดยังไงอ่ะ ครูบาอาจารย์ไปสอนได้ตั้ง120,000ละวัดยังไง เราวัดด้วยเขาเรียกว่าพิซซ่านะครับระบบการวัดไม่ใช่โอโนดและแอนเน็ตครับพิซซ่านี่ก็ที่เมืองดาวอสพิซซ่าคือ Program for International Student Assessment ครับพิซซ่าวัดยังไง เขาจะวัดเด็กอายุ15 ปีครับทุก3 ปี ก็มีการสอบวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษคำนวณ ต้องอยู่ใน100โรงเรียน ทั่วโลก100โรงเรียน บ้านเราเท่าที่วัดมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วไม่เคยเข้าเลยนะครับ ทำไงล่ะถ้าไม่เข้าใน100โรงเรียน โรงเรียนที่ครูสอน3 ปีเนี่ย วัดผลไม่ได้ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนที่จ้างถึง 120,000 บาทก็ต้องไป ไม่ต้องอยู่ ไปรับเงินเดือน 60,000 เท่าเดิม ผมคิดว่าถ้าแบบนี้นะครับครูบาอาจารย์ ที่ไปเรียนต่างประเทศด็อกเตอร์ทั้งหลายที่มาอยู่ในกรุงเทพต้องลงไปครับลงไปโรงเรียนทั้งหลายครับเพราะเดิมทีมันไม่อย่างนั้นนะครับ ผมเปรียบเทียบโรงเรียนบ้านผมเนี่ย โรงเรียนอนุบาลครูใหญ่เก่งมาก เก่งมากครับส่งไปเรียนอเมริกาได้ PhD มานะครับแต่กลับมาทำอะไรไม่ได้ต้องมานั่งที่กระทรวงครับไม่ได้สอนที่โรงเรียนต่อไปคนเหล่านี้จะต้องไปนะครับก็มีเครื่องวัดผลที่ดีแล้วผมถือว่าแบบนี้แหละครับเราจะพัฒนาได้คือเอาหัวใจอยู่ที่เด็ก ไม่ได้อยู่ที่กระทรวงไม่ได้อยู่ที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั่งคิดในห้องเรียนนะครับในห้องเรียนนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆนี้ถึงคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเป็นความฝัน เป็นความที่ทำไม่ง่ายนักเพราะมีปัญหามากมายแต่อย่าลืมนะครับว่าความฝันที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มันเป็นความฝันที่จินตนาการคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพราะเรื่องอัศจรรย์หลายๆอย่างเกิดจากไอเดียเพ้อฝันเล็กๆที่คนรอบข้างพร่ำบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้นี่คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับท่านประธานที่เคารพเพราะฉะนั้นถึงจะกราบเรียนในข้อสรุปว่า แก้ได้ถ้าเอาหัวใจอยู่ที่เด็ก แก้ได้ถ้าเอางบประมาณให้เขาแก้ได้ผู้ใช้งบประมาณจะต้องได้รับงบประมาณอย่างเต็มที่ไม่ไปอยู่ที่ตรงกลางจะใช้ยังไงถ้าเพราะที่เหตุที่งบประมาณมาอยู่ตรงกลางนี่แหละอยู่ข้างบนนี่แหละมันถึงมีปัญหามากมายท่านประธานคงไม่ทราบว่า กระทรวงเนี่ยถ้ามีเงินมากจะมีการฉ้อฉลมากมีคอร์รัปชันมากครับครับผมกลับเรียนว่าในสุดท้ายว่าจะแก้ได้ต้องเอาหัวใจอยู่ที่เด็กครับเงินงบประมาณอยู่ที่เขาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านประสงค์ครับ ต่อไปเป็นท่าน